สวยค่ะเพื่อนๆ สวยไหม มีอยู่สองกระถางสามกระถางจ้ะเพื่อนๆจ้านู่น อยู่นู่นอีกหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็นี่อีก ขยายพันธุ์เขาได้ประมาณแค่นี้แล้วได้สี่กระถางจ้ะแต่ เอาไปให้พี่สาวหนึ่งกระถาง สวย ใบเขาด่างสวยมากอะ สวยเอาเพื่อนๆ งามบ่พี่น้อง <laughs> นี่ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อืม สวยมาก นี่คือสาคูด่างนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาอยู่ในโฮมใบเขาจะประดังปานนี้ เวลาเขาอยู่ในร่มเขาใบเขาจะไม่ด่างขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ ดูใบนี้สิ ดูใบนี้สิ สวยมากอะ ด่างออกมาเป็นสีทองด้วย เป็นใบอ่อนเขาหรือเปล่า นี่ สวยอะ เนี่ย สวย สวยจริงๆ สวยมาก เห็นเขางามอ่ะพี่น้องก็เลยอยากเอามาอวด <laughs> เห็นเขาสวยก็เลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ มีอยู่สองสามกระถางนี่แหละเพื่อนๆจ๋า อยู่นั่นอีก ตรงนั้นใบเขาจะโดนแดดหรือเปล่าไม่รู้ แดดมาก ที่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็จะอยู่มีร่มตอนเช้านะคะ แต่เขาจะโดนแดดตอน ตอนเย็น เขาจะโดนแดดเนี่ยมือแรงอ่ะพี่น้อง ประมาณบ่ายสามสี่โมงสามสี่โมงแรงอ่ะถือแดด แป๊บหนึ่งแล้วเขาจะก็จะมีร่มไม้เข้ามาบังเขาอีก นะคะ นี่ งามบ่พี่น้องจ๋า สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เป็นความสุขเล็กๆที่ได้อยู่กับต้นไม้นะคะ <laughs> เห็นมันงามก็เลยอยากเอามาอวดพี่น้อง อีกรอบหนึ่ง แม่นบอ ใช่ไหม เสียงแต่รถพุ่มพวง ตัวนี้ก็ด่างตัวนี้ก็เป็นเตยด่างนะคะนะเอ้ยไม่ใช่ พระพึงด่างแหม ว่าผิดว่าถือ ตัวนี้ก็เป็นพระพึงด่างต้นเล็ก ยังไม่ได้เอาลงดิน หรือเขาจะอยู่ในกระถางไปตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืมนี่ นี่ สวย สวยจ้าเพื่อนๆจ้า ชอบใบนี้ <laughs> นี่ ชอบใบนี้มากอ่ะนี่ สวย ชอบทุกใบแหละ แล้วก็ใบนี้อีก ตัวนี้เขาจะเป็นด่างสีทองสวยมาก หรือเขาจะเป็นใบอ่อนเขายังไงนี่ นี่ สวย สวยมาก นี่ นี่ สวยจริงจ้ะเพื่อนๆสวยมาก แต่ไปอยู่ไปดูมุมนู้นกันอีกรอบหนึ่งไปดูอีกรอบหนึ่งไปดู นี่มามุมนี้ทีนี้มามุมนี้ มุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย ขอรูปหน่อย นี่ อืม นี่คือสาคูด่างนะคะเพื่อนๆ มาอัปเดตให้ดูอีกทีหลังจากขยายพันธุ์เขาออกมาได้สามสี่กระถาง เขาก็จะงามประมาณนี้เพื่อนๆจ๋า งามประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสวยไหม นี่ ใบนี้สงสัยเขาจะโดนแดด นี่โดนแดดเลยนี่ แดดเผา นี่ใบนี้ก็สวย นี่ใบนี้ก็สวย ใบนี้เขาก็สวย นี่ สวยมาก เป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับอยู่ในตัวนะคะเพื่อนๆ สวยสวย